เช้าแล้วครับก็ช่วงนี้โอ้โหเวลานอนประหลาดอีกแล้วตั้งแต่เล่นคริปโตมาก็ <laughs> นอนไม่ค่อยหลับพอพยายามเริ่มนอนเร็วให้ได้สักตี 2โอ้โหตี 4ตื่นเองอีกแล้ว มีปัญหาชิบหายเลยวันนี้ก็ค่อยๆพยายามปรับเวลานอนโดยการตื่นเช้าขึ้นนะครับเช้าเฮียอะไร <laughs> ตื่น 11 โมงตาย เช้ามาครับสิ่งแรกที่ควรทำก็คือใส่แว่นถ้าคนไม่มีแว่นก็ ไม่รู้นะฮะแล้วก็ดื่มน้ำนะครับหรืออาจจะฉี่ก่อน
Good morning ครับถึงแม้ว่าจะเหมือนยังไม่ตื่นครับแต่ตื่นแล้วครับตื่นมาพร้อมกับอาการปวดท้องครับรู้สึกเหมือนท้องจะเสียครับวันนี้ครับวันที่23เมษนะครับไม่ใช่แจนนะครับ
กูตรวจยังไงของกูวะ ไอ้เหี้ยเพราะแม่งเป็นสีม่วงว่ะวะกูเลยไม่ทันสังเกตแม่งกลืนกันข้างหลังเดือนมกราคมส้น นี่มันเดือนอะไรแล้วโอ๊ยตายห่าลงคลิปเมื่อวานลงครั้งแรกก็โป๊ะแล้วครับผมเดี๋ยวจะพยายามเช็คให้ดีกว่านี้นะฮะเมื่อวานคือดูมูดแล้วก็ดูสีให้น้องว่าแบบตอนแรกมันทำสีมันมีปัญหาตอนนี้เดี๋ยวเราจะดูให้ดีกว่านี้นะ <laughs> หวังว่าจะไม่มีอะไรโป๊ะนะครับ
โชคดีนะมีปฐมบทนะทำให้รู้ว่าอ๋อใส่เดือนผิดนะครับปลุกเมียก่อนว่าทำไมอ้นถึงขี้ซาวขนาดนี้ครับ พี่เจ้ากำลังทำสิ่งที่ผิดกฎหมายมากนะครับนั่นก็คือการถ่ายหน้าเมียตอนที่เมียเพิ่งตื่นแล้วก็ยังไม่รู้ออกจากเตียงลองดูสักครั้งครับ
สเตชันทำงานครับ
เฮ้ยปุ๊บ
เอ้ยไปเลย
นี่อะไรอะเสาสัญญาณอะไรอะ
ไปไปไป
ชี้ใครเนี่ย
ไป
ฮะ
อ้า <laughs> เอ้ยหัวมันยุ่ง
อ้วนอันจะอยู่ morning kiss
อันนี้คือ
ไปขออนุญาตไปขี้กับอาบน้ำก่อนนะครับวันนี้อาบน้ำด้วยดีกว่านี่พี่จอนยังใส่เสื้อตัวเดิมอยู่เลยอาบน้ำนะแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเสื้ออยู่แต่บ้านไง และทีนี้ก็ถึงเวลากราบสวัสดีอย่างเป็นทางการครับทุกท่านที่รู้จักเราอยู่แล้วและทุกท่านที่ผ่านทางเข้ามานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตของผมแล้วก็เพื่อนผมแล้วก็ ภรรยาผมครับ ทำท่าอะไรอ่ะ เฮ้ย
ล็อกล็อก
อย่างนี้ก็หลังจากนี้ก็จะเจอกันไปทุกวันนะครับวันนี้เนี่ยโหผมท้องเสียโดยสมบูรณ์แล้วจัดไป2รอบภายใน15นาทีฮะหมดไส้หมดพุงจากนั้นแล้วก็ลงไปข้างล่างไปดูว่าวันนี้มีอะไรกินได้ข่าวมาแว่วๆนะข่าววงในเขาบอกมาว่าข้างล่างมีก๋วยเตี๋ยว
พี่เขียวบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่
วงในบอกมา
ใครวงไหน
โอ้กูวงวานแล้วเนี่ยกูวงวานตัวเองแล้วเฮ้ยจุ๊บปุ๊บ
ไม่เป็นไรเขาผิวหน้าดีเขาโชว์ได้
เสียเด้อ
อยากรู้ว่าทำยังไงบ้างดู cosmetic ด้วยนะคะ <laughs> tie-in ช่องตัวเอง <laughs>
นี่ครับมื้อเช้าครับเช้ากินเส้นเย็นกินข้าวยึดตามสโลแกนเดิมเดี๋ยวว่าจะนั่งทำควิซซ้ายขวาเผื่อว่าแบบเฮ้ยคนที่เขาเพิ่งมาเขายังไม่รู้จักเราอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็เป็นการ verify ID <laughs> รูดการ์ดกันก่อนแลกรูดการ์ดกันก่อนจังหวะแรกนะครับ
เฮ้ยอยากรูดการ์ดให้เลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่กินข้าวเลยก๋วยเตี๋ยวที่บ้านทำเองจริงๆว่าจะลงมาลวกบะหมี่โชว์ซะหน่อยแต่ว่าไม่ทันมันวุ่นวายก็ให้พี่เขียวทำให้ก็กินเป็นพิธีหนึ่งคำแล้วกันอันนี้คือเป็นลูกชิ้นปลากายนะเมื่อวานหมูเด้งใช่ไหมเมื่อกี้ตอนเห็นฉากปรุงก็คงจะรู้แล้วว่าอัดน้ำมันมาเยอะมาก <laughs> ไอ้เหี้ยกูมากินทีหลังไอ้สัตว์เอ้ยโคตรมันเลย ครับหมูโคตรแข็งแต่ลูกชิ้นปลากายอร่อยหมูเหนียวอย่างหนึบเลยเชียว
ใช่วันนั้นเขากินผัดยอดมะพร้าวอ่อนพริกเหลืองอ่ะอร่อยมากร้านนี้ดี
ลูกชิ้นปลากายอร่อยจัดแต่แคบหมูกูเมื่อกี้เจอชิ้นมันเข้าไปเคี้ยวไม่เข้าเฮ้ยก็มันนึ่งครับ
ผมชอบนอนทำงาน ถ้าเมื่อยก็นั่งนั่งก่อนบางวันก็แล้วแต่อยากจะนั่งก่อนก็นั่ง อยากจะนอนก่อนก็นอน อยู่ในท่าที่เราถนัดนั่งผมอาจจะนั่งได้ประมาณแบบชั่วโมง2ชั่วโมงผมก็เปลี่ยนมานอนแล้วสลับกันไปอะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่ในท่าที่มันแบบสบายที่สุดอะจะได้ทำงานได้นานที่สุด ถ้าเกิดแบบต้องให้นั่งทั้งวันนี้ก็ไม่ไหวนะ สรุปคือต้องการเอาตัวเองอะทำงานให้ได้นานที่สุดอะ <laughs> ก็วันนี้เกรดสียาวๆครับผมคิดว่าจะออกไปข้างนอกคือไปหานีโน่ไปเอา external hard disk แล้วก็กลับมา อาจจะหาอะไรกินข้างนอกนิดหน่อยแล้วก็กลับมานั่งทำสีต่อ จะได้เสร็จสักที
ตายเถอะฉันท้องเสียโดยสมบูรณ์ 26.72 กรัม 26.69 กรัม โคตรบัวเลยโมก้าพอร์ตนะดีอย่างหนึ่งก็คือทำ over มันนิดหนึ่งทำให้มันล้นๆนิดหน่อยมันกินได้2คน
ทำสองทีก็ได้นะ
ทีเดียวเหอะ
อีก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 หกหมดแล้วหกอีกแล้วนั่นไง
ยิ่งทำยิ่งหกนี่แหละเหตุผลที่เราใส่เกิน โคตรทุเรศ
<laughs> คือกาแฟ500กรัมเนี่ยจะได้กินอยู่ประมาณ450
ใช่ดังคำที่ใครไม่รู้เคยกล่าวไว้ว่าถ้ารวมของที่พี่จอร์จกินหกมาทั้งชีวิตพี่จอร์จจะกินฟรี1 ปี
<laughs> ก็ไม่แน่นะมันก็มีความเข้าโครงความจริงอยู่
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าทั้งชีวิตเขาอ่ะเขาต้องกิน63%
สาม ก็มันเป็นไปได้นะถึงบอกไงว่าเขาก็ประมาณการออกมาได้แบบใกล้เคียงอ่ะ
ขนาดเทน้ำยังหก
เฮ้ยแต่วันนี้เยอะอ่ะ
หมายถึงเข้าไปข้างในเยอะฮะ
หกเยอะเนี่ยแหละ
มันบ้ายอนะ
เออยิ่งยอยิ่งหก
ทีนี้ก็พร้อมขึ้นเขียง เสร็จแล้วก็รอมันพูด
ว่ายังไง ไปไหนมา
ทะเล
ไหนดูแผลหน่อยเล่าให้ฟังดิโดนอะไรมา
น่าจะเป็นปลาดุกทะเลแล้วก็โดน
ปลาดุกทะเลเหรอเมีย
เออก็มันเป็นน่าจะเป็นปลาดุก
แล้วหมอเขาเอาออกมาหนูจำได้ไหมว่ามีหนามหรือมีอะไรไหม
ตอนนั้นเราไม่เห็นว่าหมอเขาทำอะไร แล้วก็ได้มาอีกแผลหนึ่งซึ่งหนูรักเพิ่งรักษามันเอง
เซ็งเลยไหม
นึกว่าจะไปแล้วไม่เจ็บตัว เย่
ก็หลบลูกก็หลบก็หลบครับ ว้าว
ทำอะไร
ฮะใช้เวทมนต์เนี่ยกระตุ้นกาแฟเรียกออกมาเพิ่มนะ ความเท่คืออยู่ตรงนี้ ใส่น้ำลงไปนี่ดูควันมันออก ไม่ทันไว้ดูกันพรุ่งนี้
เขาลืมถ่าย
โอ้สุดยอดเลย เริ่มวันได้แล้ว สืบเนื่องจากเมื่อเช้านะครับที่พี่จอบอกว่าเราจะทำ quiz left or right จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับทีนี้เราก็มานั่งคิดดูว่าเฮ้ยมันน่าจะสนุกดีถ้าเกิดว่าเราเอามาเล่นกับเพื่อนๆทุกคนใน Discord ของเรานะครับไปกันแบบเร็วๆปุ๊บนี่ครับ Discord รับทราบครับพี่จอก็มาโพสต์เอาไว้เราจะรวดเดียวลงไปเลยนะครับเกมที่รักเราหรือว่าเกมที่เรารักมีเกมที่รักเราด้วยเหรอวะเกมที่รักเราน่าจะหมายถึงว่าเกมที่เราเล่นได้ดีแต่ว่าเกมที่เรารักมันก็เล่นได้ดีเหมือนกันเราเลือกเกมที่เรารักไว้ก่อนเราเห็นแก่ตัวนะครับผมเรหรือว่าอาซึกะว้าวเรแน่นอนครับไม่ต้องคิดเลย <laughs> แต่มีแต่ของอาซึกะนะ นารูโตะหรือว่าซาสึเกะอันนี้เลือกตัดทิ้งได้เลยครับตัดซาสึเกะทิ้งครับเป็นคนคลั่งนารูโตะครับอิสระหรือว่าฮาตะอิสระได้1ฮาตะนี้ได้ทั้งครอบครัวพี่จอร์จเลือกฮาตะครับกล้องดีๆหรือว่าโมเดลเจ๋งๆ โมเดลเจ๋งๆกล้องดีๆเนี่ยมันมีหลายตัววันหนึ่งอะมันก็พังแต่โมเดลเจ๋งๆเนี่ยมันอยู่ไปนานกว่าคิดแค่นี้แล้วกันวะมีดเคาน์เตอร์หรือว่ามีดทำอาหาร <laughs> มีดเคาน์เตอร์ Hunter x Hunter หรือว่า Berserk Berserk ครับ McDonald หรือว่า KFC อยากกินไก่นุ่มอ่ะแต่ว่าตอนนี้มันหากินยากอะกิน แมคโดนัลล์แล้วกันกัดฟันตอบอะไปจีบเขาหรือว่าเขามาจีบเหรอณจังหวะแรกคงเลือกไปจีบเขาก่อนคีปหรือว่าโมเดลคีย์บอร์ด ไอ้เลือกยากคีย์บอร์ดหรือว่าโมเดล เลือกคีย์บอร์ดเพราะว่าคีย์บอร์ดเราสัมผัสมันได้เยอะมากกว่าในแต่ละวันกินน้ำอัดลมที่ไม่มีแก๊สหรือว่ากินไอศครีมเหลวเฮ้ยมีคนกินไอศครีมเหลวด้วยเหรอน้ำอัดลมที่ไม่มีแก๊สละกันวะข้าวหรือว่าเส้นเช้าเส้นเย็นข้าววะแต่ถ้าให้เลือกจริงๆแบบกินได้อย่างเดียวไปตลอดชีวิตก็คงเลือกข้าวครับกีสหรือว่าคีเขาโอ้โหคำถามมึงกีกจัดโอ้โหคีเขาแล้วกูไม่เคยสัมผัสทั้งสองอันข้ามเจสามชาติหรือว่าเจงกิสข่านไอ้ห่า กูเริ่มโมโหแล้วเลือกไม่ได้อะข้ามโค้กหรือว่าเป๊ปซี่ขออนุญาตเลือกโค้กครับโอซาก้าหรือว่าโตเกียวขออนุญาตเลือกโต ทุยโอซาก้าแน่นอนครับพระเอกหรือว่าพระรองส่วนใหญ่แล้วจะสนใจพระรองมากกว่านะครับผมร่มหรือว่าเสื้อกันฝนร่มครับเพราะว่าร่มเราแบ่งปันคนข้างๆได้ครับ cold brew หรือว่าโมก้าตอนนี้เลือกยากมากแต่ว่าถ้าให้เลือกระยะยาวเลือกโมก้ามากกว่าครับรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าแตะรองเท้า ช็อตเลยกูรองเท้าแตะแล้วกัน YouTube หรือว่า Twitch ถ้าเอาระยะยาวแล้วก็ใช้จริงมากกว่าก็น่าจะ YouTube ครับ แล้วก็ Cypher หรือ Modena Cypher ครับ มังงะเป็นเล่มหรือว่ามังงะดิจิตอลพี่จอร์จเลือกมังงะเป็นเล่มมามากกว่า 30 ปีครับ แต่ว่าล่าสุดในระยะ 1 ปีเลือกมังงะดิจิตอลแล้วครับ พี่จิ๋วหรือว่าพี่อิสระ มันมาอีกแล้ว ข้าม Nintendo หรือว่า Sony วันนี้เลือก Sony แต่วันที่มีลูกอาจจะเลือก Nintendo ครับ มังงะ Light Novel ครับ มังงะครับผม Cooking หรือว่า8ทอทำไมชอบยื่นมีดมาให้กูเลือกหนึ่งอัน แล้วต้องฆ่าอีกอันหนึ่งทิ้ง ไม่นะ เลือก Cooking ครับ Smart Watch หรือว่า Analog Watch Analog Watch แน่นอนครับ เคยเปลี่ยนไปลองแล้วครับ ไม่ work ครับ รับทราบ Production หรือว่ารับทราบ Production เอาเป็นรับทราบภาษาอังกฤษแล้ว Production ภาษาไทยแล้วกันเบสหรือว่ากีตาร์เลือกเบสมาทั้งชีวิตตอนนี้เลือกกีตาร์แล้วกันครับ เล่นเองหรือว่าดูคนอื่นเล่นเล่นเองครับ J3 ชาหรือว่า 7057 อันนี้เลือกง่ายครับ 7057 ครับตายอรไทย what K-pop หรือว่า J-Rock J-Rock ครับ RS 90 หรือว่า Grammy 90หูเลือกยากมาก สมัยเด็กๆจะเลือก Grammy 90 แต่ว่าโตมาแล้ว Vibe RS มันมีที่มันเข้าหมัดอยู่เหมือนกันแต่ขอเลือกแกรมมี่แล้วกันนะ ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครอรอเฮียอะไรวะเนี่ย โสดแบบนี้กำลังสบายอรอ ป่าหรือว่าทะเลทะเลครับ แต่จริงๆจะเลือกภูเขามันไม่มีเคียวโกะฟุกดะหรือว่าพอล่าเทเลอร์ขอเลือกพอล่าเทเลอร์เพราะว่ามีกีตาร์เทเลอร์แล้วกันนะครับ Chanel หรือ Hermes อ๋อเฮียคุณนึกว่าหมายถึงช่อง YouTube Chanel หรือว่า Hermes ก็คงเลือก Chanel ครับ เพราะชอบ Chanel มากกว่า อันนี้สาบาน BTC หรือว่า BTU ครับ BTC ครับ น้ำปลาหรือว่าซอสถั่วเหลืองเหรอ น้ำปลาครับ อังกฤษหรือว่าอเมริกา เลือกยากจังเลยอ่ะ เลือกอเมริกามาทั้งชีวิตแต่ว่าตอนนี้ขอเลือกอังกฤษครับ มีลูกผู้ชายหรือว่ามีลูกผู้หญิง มีลูกผู้ชายก่อนแล้วกัน แต่ว่าจริงๆแล้วอยากมีทั้งคู่นะครับ เอกชัยอรชุน what สำเนียงพี่แซมมี่อสำเนียงโอโตซังสำเนียงโอโตซังแล้วกันครับ ช่างกล้าหรือว่าช่างแม่งช่างแม่งก่อนเลยครับผม เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ alright ถ่ายรูปด้วยกล้องหรือว่าถ่ายรูปด้วยมือถือ ถ่ายรูปด้วยกล้องครับ Snapseed or VSCO Cam VSCO Cam ครับ Japan or Korea Japan ครับผมคานอครับจก เป็นเปิดแอร์ก็หนาวปิดแอร์ก็ร้อน <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ยรักจอร์จรักอิดรักอิดแล้วกันครับ Nike Adidas Nike แน่นอน 100%ครับ Yeezy or Air Max ครับโอ้ Air Max ครับ เมื่อวานหรือว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้แน่นอนครับหยายหรือว่าแน่จะหลอกให้พูดไอฮายา ไม่ได้แดกครับหยายครับฉันพร้อมที่จะจับเงินล้านหรือว่า Have a good day people Have a good day people ข่าวหน้าฟีดหรือ versus ไม่มีอะไรถามข่าวหน้าฟีดครับไข่ดาวสุกไม่สุกแน่นอนครับไม่สุกครับพี่โอมหรือว่าเสหลุยโอ้โหมันเลือกไม่ได้อะไอ้คำถามแบบเนี้ยถ้าเลือกได้ดูหนังในโรงหรือว่าดูหนังในสตรีมมิ่งดูหนังในโรงครับนอนหรือว่านอนนอนครับเชฟจอร์จหรือซูเชฟต้นกล้าซูเชฟต้นกล้าแล้วกันครับลูกคนเดียวหรือว่ามีพี่น้องมีพี่น้องครับสูงหรือต่ำสูงครับหมดแล้วครับน่าจะรู้จักกันมากขึ้นไม่มากก็น้อยขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนใน Discord ด้วยนะครับใครสนใจ Discord พี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับมาจอยกันได้แค่อ่านกฎไม่กี่ข้อครับทำตามบอทมันบอกครับแล้วเราก็จะได้ยศแล้วก็เข้ามาคุยในคอมมูรับทราบตอนนี้เปิดเป็นฟรีแล้วนะครับผม
ขอบคุณแม่มากครับ แม่ซื้ออันนี้มาฝากนี่ นี่ของโปรดฮาตะแฟมิลี่
ทั้งต้นกล้ากับอิสระชอบอันเนี้ย
ต้นกล้า แมงกะพรุนแดกโชว์สักอันหนึ่ง มีใครชอบกินแมงกะพรุนบ้างนะก็คงมีคนมาตอบในคอมเมนต์แหละแต่วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากนั่งทำสีแล้วก็ลงมากินข้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาบน้ำพรุ่งนี้แม่ทำอะไร
พรุ่งนี้ก็ไปมอบแจกของที่ชุมชน2ชุมชนเกือบ1,000ชุด
พรุ่งนี้อาจจะตามไปด้วยนะฮะถ้าเกิดทำงานเสร็จนี่ วันหนึ่งของอิสระก็หมดแค่นี้แล้วไม่ได้ทำเลยยังไม่มีกิจกรรมนะฮะวิดีโออิสระอาจจะน่าเบื่อไปนิดนึงเพราะว่าต้องทำอย่างอื่นแต่เดี๋ยวถ้าเกิดแบบเริ่มเคลียร์อะไรแล้วออกไปช่วยงานแม่ก็จะเริ่มมีกิจกรรมเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันวันนี้จบแค่นี้ครับ Have a good day people บ๊ายบายเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้